ไม่ห่วงเหรอ
อยากให้เฟซสวยๆคนบอกจะได้น่ารักน่ารักพี่การ์ดเอลพี่การ์ดเอลอะไร
เอ26ครับ
เคยพี่การ์ดชอบเต้นแบบ
เออ
พี่การ์ดเอล26พอดี
พอดีนะอันนี้พอดี
เฮียว่าเอาที่มันขาวๆดีกว่าไหมขาวๆมันเลอะง่ายถ้าเลอะมาพี่การ์ดไม่สวยทำไงอ่ะพี่ตูไปเล่นเฮียหรอก
เออ โอเคจ่าย
มันต้อง 89 บาทครับพี่การ์ดไปเปลี่ยนชุดครับ
แล้วสองคนน้องๆรู้จักเซบอนโกอีกสาขาหนึ่งไหมครับ
รู้จักสี่สมานครับเปิดหนึ่งในสายครับ
ชื่อ ไปครับไปเปลี่ยนชุดกันเนาะ
ใครซื้อเสื้อพี่การ์ด
เฮียไปเคี่ยวเองอันหนูไม่เกี่ยว
ใครยกมือเร็ว
พี่การ์ดเป็นคนคิดคอนเทนต์มา
แล้วใครเลือกชุดให้พี่การ์ด
หนู
พี่มีค่าขนมให้มาสองคนแบ่งกันเร็ว
ไม่เป็นไร
พี่การช่วย
กลัว
เฮ้ย
เราทำอะไร
เอาไปลงทุนข้าวโพด
พี่การขายน้ำเนี่ยอร่อยบอกอร่อยนะไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะ
โอ้ย
อร่อยไม่เท่าน้ำข้าวโพดแม่เลย แม่จะให้นะ อยากติดเล่นอีก